สบายดีสบายดีพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วเนาะอยู่สองสแลคือเก่าเนาะพี่น้องนี่กะหลังจากที่ว่าขึ้นจากเกี่ยวข้าวแล้วแม่ใหญ่ป็อกกะสิมาเฮ็ดกินคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> งานกินอย่างเดียวเด้อช่วงนี้
ปลา
งานเกี่ยวงานกินมื้อนี้น่ะสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันแม่ใหญ่ป็อกเฮ็ดป่นปลาบ่แม่
ลาบ
ลาบ
มันเป็นปนลาบ
ลาบปลาเนาะพี่น้อง
คนกูแล่นรถ
จะพักแล้ว
เรียบร้อย
ลาบปลาเนาะพี่น้อง
หาทง ดังไผ่ก่อนสิให้กระดังไผ่เขาก่อนเลย
พักมาอันพักมาแต่เฮือนเรียบร้อยเนาะพี่น้องมีแต่แม่ใหญ่ป็อกสิมาอันต้มอันน้ำฮ้อนเนาะใส่ปลาแดก
อะไร
จีครับสิป่นใส่ปลาเนาะพี่น้อง แล้วมาเบิ่งวิธีเฮ็ดของแม่ใหญ่ป็อกเลยเนาะพี่น้อง
ต้มได้ได้แหละก่อนนี่
แม่ใหญ่ป็อกดังไผ่ เพิ่นอาสาสมัครเป็นเชฟนี่เลยเด้อพี่น้อง บ่ไว้ใจเชฟแหละ เป็นแต่มือกลองซะแหละ
ญาติลูกหลานบ่ได้กิน
มาดูพี่น้องเกี่ยวนะกล่องสนี่ไนท์มาซอยคือเก่า ดังไผ่ ส่วนปัญญามันกวมนะลงมัดเขาเนาะพี่น้องหาก็มาแตะเวียกแล้วก็
มาน้ำหลังไหลลงมาเขา
<laughs> แม่ยายป๊อกว่ามาน้ำล้างไหลลงมัดเขาเลยแม่ยายป๊อกว่า มัดแล้วกะ ซุ่มเสร็จแล้วสิคนเนาะกินข้าวพักผ่อนแล้ว
แดดฝนตก
อืม หน้าซีไฮเนาะพี่น้อง
ฝนตกน้ำ
มื้อนี้อะค่ะสาวนะได้แต่ สองไฮพี่น้องหญ้าลายกับ สองไฮกับไฮใหญ่ไฮหนึ่งเนาะพี่น้อง
ก่อนเลยเบิ่งปีนปากเขานางนี่
ดังไผ่ซะก่อน อ้าว
อ่ะให้ลมมันเป่า
<laughs> อันกับปีนปากเต่านะ
อุ้ยสามอาบน้ำ
หอนแห้งเด้อพี่น้องมื้อนี้นะเอามายังแห้งหรือว่าพ้นสิตกแล้วมันเอามาบ่พี่น้องเอาแบบบ่ล่มเลย แบบมื้อทำอิฐที่เกี่ยวเขาหน้าแคมบานเลยพี่น้อง งานนี้นะพี่น้องแมงมันเฮาน่ะบ่พลาดเด้อเกี่ยวสองไห้เก็บไปเทื่อละน้อย
ว่าสิอดให้มันเต็มกระปุกจังขัวหรือมันอดบ่ได้
ข้าแม่นตั้งใจเก็บนะพี่น้อง ข้าแม่นตั้งใจเก็บก็สิได้หลายเนาะทำอิฐว่าสิเก็บโฮมไว้โฮมไว้ซุเพิ่นว่าให้มันได้หลายจังขัวแต่ซุเพิ่นอดใจบ่ไหวซุเพิ่นอยาก แซ่บได้พี่น้องขัวนะบ่ต้องใส่น้ำมันเนาะน้ำมันมันออกมาในตัวมันเอง อ้าว มีป๊อกอูดแล้ว
สั่งกับบ่ซื้อแมงมันแล้วว่า
นี่ เนาะพี่น้องมีป๊อกสิขัวแมงมันก่อนแมงมันสลัดบิดปีกแล้วได้น้อยหนึ่งเนาะเก็บสองไห้หนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าเกี่ยวได้เทื่อละสองไห้สามไห้ครับสาว ขาแบ่งกับสองไห้เนาะพี่น้อง
อืมหมอกับหมอใหญ่ได้โอ้
หมอใหญ่อาม่าหมอเดียวเนาะพี่น้องถือหลายแนวมันก็ถือบ่ไหวเนาะพี่น้อง
อืมเงียงใส่ลูก
กินแบบสบายๆง่ายๆบ่คืออยู่เฮือนเด้ นี่พี่น้อง
เท่านี้นายบ่กินกับยาเด้อ
<laughs> เพียงกันกินแมงมัน
ให้ป้ากินผู้เดียว
เด็กน้อยบ่ต้องกินบ่
อืม
นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง น้ำมันมันออกมาเอง แมงมันนี่แสบได้
บ่ต้องใส่น้ำมันนั่นมีมันได้โตเองเลย
กวาดกวาด เบิ่งสีหน้าสีตาเด้อพี่น้อง ไผไหม้แล้วบ่จักแม่ อืม ถ้าละสุกบ่
สุกแล้ว
สุกแล้วก็ออกมา เอาตักเด้อพี่น้องเตรียมจาน นี่ หน้าตานะพี่น้อง
สามสิบ
มีตักแตนพร้อมอันนี้เนาะพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าตักแตน อันนี้นะเขาเอิ้นว่าแมงมันเนาะพี่น้อง นี่ อู้หน้าตาเป็นกินนะพี่น้อง ถ้ามีตำมะคุงนี่คือสิคัก
ได้จมคุ้มค่า
ผู้ใหญ่บนกวมยังมัดอยู่ได้อพี่น้อง สี่ไห้เนาะ ไห้บ่ใหญ่ดอกทางนั้น นี่
มาน้ำล้าง
ทางซุ่มอัน <laughs> แม่ยายปอกว่ามันล้างหมูไหลลงเฮ็ดเวียกซะเพิ่นว่า นี่เมื่อวานนี้แม่ยายปอกมัดเองเมื่อวานนี้เพิ่นยังกวมไปเวียกเบิดมื้อเนาะพี่น้อง เพิ่นมัดมื้อนี้ซุ่มเสร็จแล้วเฮ็ดกินถาเนาะซ้ำเฮ็ดกินแล้วเพิ่นก็มัดแล้วพี่น้องน่าสิให้ นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือปลา ปลาพี่แม่จะเอามาเฮ็ด
ปลาเก็ดแล้ว
ปลาเก็ดแหลมเนาะพี่น้องแม่ยายปอกตึกสะดุ้งในน้องมื้อนั้นน่ะได้ตัวเดียว มันรักเนาะพี่น้อง นี่ ผัก แลเอาแต่ซีนเอาเนื้อมันเนาะพี่น้องแล้วก็มาผักผักผักมุนๆแล้วก็ตำมุนคักๆเนาะพี่น้องบางคนก็เฮ็ดบ่เป็นได้อพี่น้องละปลานะมันสิกลายเป็นแจวเนาะ ยามมัน
เช้าโอ้โห
ยามเฮาเฮ็ดนะเฮาสิต้มหัวมันเนาะพี่น้องหัวปลานะ ใส่ปลาแดกใส่หัวซิงไข่เนาะใส่น้ำแล้วก็นี่อันนี้น้ำมันก็ต้มมาแต่เฮือนเนาะพี่น้องนี่ ต้นเดียว <laughs> มีปอกตึกได้ ต้มมาแต่เฮือนเนาะ น้ำต้มมันก็ใส่ปลาแดก ข้างนี่ได้ไหมหากว่าอันน้ำเย็นโอ้เพน
เย็นอยู่ ผักมันก่อน
อ้าว มาแม่ยายปอกสิพาเฮ็ดมาเบิ่งวิธีเฮ็ดเด้อพี่น้อง
มาพริกเด้เสีย
พริกนะเอาพริกดิบหรือพริกขาว
เออกับพริกป่นเลย
พริกป่นบ่
เสียสิห้องไปนัวได้จ้ะ
ได้อยู่พี่เบิร์ดอ่ะ
มา
ใส่พริกป่นเด้อพี่น้อง
ใส่พริกป่นแล้วว่าเป็นนัวลงใส่โลด บ่ต้องใส่แน่น่ะ ตำใส่กับปลาโลด
อ้าวใส่แป้งนัว
เฮ็ดแบบมันทัน
ใส่หลายนัวหลายเด้อใส่น้อยนัวน้อยแม่
อืมมันนัวหลายโลด
ใส่ไป
จะเฮ็ดเวียกไว้
มันจึงเฮ็ดเวียกไว้ได้อเพิ่นว่า ก็ใส่
คือกัน
พริกป่นเนาะพี่น้องมักเผ็ดส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นเนาะ ผู้ใดกินเผ็ดได้ก็ใส่หลาย
บ่ต้องเอิ้นอันนี้นะไปโลด
พี่น้อง
ใส่หลาย
อ้าว ยังอีกบัดนี้เบิดละ สุดท้ายบ่แม่ใส่ข้าวคั่วนะ
ตำแล้วพุ่นแล้วจากใจ
สไลด์ด้วยเกลือนะน้ำมันซุปมันก็ใส่ปลาแดก
อย่าว่าได้ลืมผักหอมมานะเห็นอยู่
มีแต่แนวลืม
วานนี้ลืมแป้งนัวมื้อนี้ลืมผักหอม
วานนี้ลืมแป้งนัวมื้อนี้ลืมผักหอมอ่าโอ้อันนั้นหมกอันนั้นหมกข้าวเหมาเด้อพี่น้อง
นี่บ่ต้องลืม
มะเขือ
เนี่ย เดี๋ยวมาแล้วแล้วบอกมัดให้เดียวแน่เพิ่น
อ่ะ มาจักไห้พอ ฮ้อนเอาแห้งเด้อพี่น้องเบิ่งแดด พักผ่อนอ้าวตำ ตำให้มันมุนคักๆเด้อพี่น้องผู้ใดตำบ่ได้นะมันสิกลายเป็นแจ่วเป็นป่นเด้อ <laughs> มันสิบ่ มันสิบ่แม่นลาบเด้อ นี่
โอ้บ่รอดเลยนะ
อ้าวตำ
บ่เอาเข้มเด้อ
ซันนี่นายบอกว่าบ่เอาเค็ม
เอาเข้มงั้นจะงานเบิด เข้มบ่
ปลามันบ่หลายเหรอ เฮ็ดสีปุกๆนัวแก่โลดแหละ
จำทีละหน่อยบ่
เฮ็ดสูตรไม่ยากค่ำโลด
<laughs> มียาแล้วมากินเค็มเด้อนี่เนาะพี่น้องไอ้น้ำต้มหัวปลาเพิ่นสิลาบแล้ว เวลาเราตำมันๆแล้วตักน้ำนี้มันใส่เนาะพี่น้องแต่ว่าต้องให้น้ำมันเย็นเนาะถ้าน้ำร้อนน่ะมันสิกลายเป็นป่นเนาะมันสิบ่แม่นลาบ
นุ่มก็ได้
จะน่าพวกลาบปลาข้าวเขาถึงต้องหันเขามาเดี๋ยวมาบอกก็
เราต้องใส่น้ำเย็นๆเนาะพี่น้อง <laughs>
สูตรลูกทงอะไร
สูตรไผสูตรมันคือว่าแหละเนาะพี่น้อง
เอาแบบลูกทงโล ทงหน้าโล
ทุ่งนา
เออทงกับทงหน้าที่ทงที่
<laughs> เอาไป ทุ่งนาแล้วนี่
ตำอยู่ทงหน้าโล มันจังแซ่บ บ่บ่ไปเอาใบกระถินก็บ่ไป
มันไกลเนาะขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวไผก็เมื่อย <laughs> อ้าว ป่นจนปวดแขนพู้นเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์มื้ออื่นก็เป็นวันจันทร์
เอาแบบ
เด้
มุนๆจนมันติดครกติดสากพู้นเด้อพี่น้อง
แนวกินกับก็ได้หั่นเด้ เอาออกมาเลียนใส่จานใส่ถานไว้โลดนี่
แนวกินกับก็มีมะเขือ
อือ
ลิ้นฟ้าลิ้นไม้
อือแปะใส่โลดนี่เอาออกมาโลด
หมากลิ้นไม้ หรือว่าลิ้นฟ้าเนาะพี่น้อง
เออ ออกมาแปะ
มาพี่น้องปาดมะเขือค่ะ มะเขือก็ล้างมาแต่เรือนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ปาดบ่เบิดเด้อ
มีอั่น
อ่อนบ่
หมากลิ้นไม้หรือว่าลิ้นฟ้าเนาะพี่น้องอ่อนอยู่ได้แม่ มะเขือก็ในเรือนเองเด้อพี่น้อง
กลางกองหัวนะ
หมากลิ้นอันหมากลิ้นไม้นะ คนข้างๆเรือนก็จะเอามาให้เนาะพี่น้องก็จะปลูกเรือนเมียเหลืองก็มีคือกันนะเนี่ยหมากลิ้นไม้หรือว่าลิ้นฟ้า
อยากกินข้าว
หมากแข้งก็มีอดเอาซะนี่ <laughs> ซะนี่ว่าอยากกินข้าวแล้ว แข้งเราก็มีคือกันแข้ง ผักแกล้มเราน่ะมีแต่พวกอั่น มะเขือมันหรือหมากลิ้นฟ้าเนาะพี่น้อง ยอดกฐินน่ะ ตื่นเฮ็ดบ่ทันเนาะพี่น้องบ่มีเวลาไปเก็บ มันเก็บบ่ทัน มันสวยแล้วเนาะพี่น้องเราออกมาก็ มีหมากแข้งหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้หมากใหญ่ๆเลย ผู้ใหญ่มัดมัดผู้ใหญ่บุญกวางมัดข้าวจักไร่แม่ <laughs> ไร่เดียวบ่หรือสองไร่ขึ้นเลย มันแดดแรงเพิ่นว่าแล้วสิลงมัดอีกเพิ่นว่า มีหมากแข้งพร้อมเด้อพี่น้อง หมากแข้งก็ในเรือนเองเด้อพี่น้อง ข้างๆได้ อืม อันนี้คือแมงมัน ที่เราคั่วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง นี่ก็อาหารเรา อืม ถ้ามีป๊อกป่น ตำปลาให้มันเรียบให้มันแหลกๆละเอียดคักเนาะพี่น้องตำจนมันเหนียวมันติดคักๆพู้นเนาะพี่น้อง ป่นคักๆเนาะแล้วก็จั่งเอาน้ำที่ว่าเราต้มหัวมันน่ะพี่น้องต้มใส่กับปลาแดกแหน่เนาะพี่น้อง แล้วก็ต้มน่ะบ่แม่นอั่นเวลาเราสิเอามาใส่น่ะพี่น้องเฮ็ดน้ำมันเย็นเนาะพี่น้องถ้าเอาน้ำใส่ตอนมันร้อนร้อนน่ะมันสิบ่แม่นลาบมันสิเป็นป่นสิเป็นแจ่วเนาะพี่น้อง
มันเป็นแจว
<laughs> เนื้อมันสิแบบมันสิบ่แหลวเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากกินสุกก็เนาะพี่น้อง ก็ไปคั่วเอาเนาะพี่น้องคั่วเอาเวลาเราลาบเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ผู้ใดมักกินดิบแล้วก็ ก็กินเลยเนาะ นี่อ่าถ้าแม่ยายป๊อก สิได้แล้วบ่เหนียวแล้วบ่
บ่ได้แล้วเบิ่งเติบแล้ว
เฮิงเติบเด้อพี่น้องตำไปตำมาเกือบเพื่อสิได้กิน
ว่าสิได้กิน
<laughs> บ่แม่นง่าย เกือบฮอดชั่วโมงเกือบฮอดครึ่งชั่วโมงพู้นแหล้วตำไปตำมาเนาะพี่น้อง
เพื่อมันได้
เพื่อมันสิได้เนาะพี่น้องผู้ใดแรงหลายก็ป่นอยู่หั้นจนปวดแขนพู้นเด้อพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเราก็ได้แต่ส่ำนี้ กำลังเข้าเนื้อเข้าหนังเพิ่นน่ะ อืม
อดใจรอเด้อ
อดใจรอท่าเด้อซะนี่ อันนี้คือน้ำต้มหัวมันเนาะพี่น้อง ใส่ปลาแดกจักหน่อย แม่จะใส่มะขามอยู่
บ่ใส่ส้ม
บ่ใส่บ่ ให้มันเย็นเด้อพี่น้อง
มันสิใส่ส้ม
เวลาต้มอันหัวมันสุกหัวมันเปื่อยแล้วนะก็ออกมาปรุงไว้เนาะพี่น้อง ให้น้ำมันเย็นแล้วจั่งตักใส่ หลังจากที่ว่าเราตำเนื้อปลาสิหรือว่าซี้นปลาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนำหลังเด้อพี่น้อง ผักหอมซอยลงบัดนี้ นี่เนาะพี่น้องแม่ใหญ่ป็อกเรียบร้อย ใส่น้ำเทื่อละน้อยเพิ่นว่าแล้วก็ป่นๆไป
อืมบ่ทันเรียกเด้อ
ตำๆไปเทื่อละน้อย
เพื่อสิได้เด้อ
อ้าว
ใจเย็นๆได้
เฮ็ดใจเย็นๆเด้อลาบปลานะคันใจร้อนถือว่าบ่ได้
อืม ลาบปลานี่ ต้องใจเย็นๆ อืมคนบาดนี้ น้ำจะว่าฮ้อนบ่จากน้ำ บ่ได้บายเบิ่งซะ
โยเราบอกเจ้าว่าบ่เอาอุ่นใส่ผ้าให้เจ้าใส่ นี่เนาะพี่น้อง อันนี้คือลาบปลา ลาบปลาลาบปลา
อืม เหนียวขาวเหนียวขาวเหนียวขาวอะไร
นี่
ตั้งน้ำใส่อีกบัด
อ่ะใส่น้ำอีก
สีเพชรบะ
สีเพชรนี่บ่วะ
เอาบ่ต้องบอกบ่ต้องเอิ้นรถบะ
ก็ไปทราบเป็นรอยแล้วยังไง
แล่นเลยรถบะ
เอาแบบต้นเที่ยงโลดบ่ นี่เนาะพี่น้อง ใกล้สิได้ละ ใส่น้ำอีกบ่
ดูใส่เรื่อยๆแล้วจนถ้ามันได้บ่
อ่ะใส่
มันถ้าละได้
ใส่เทื่อละน้อยเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าสิใส่บาดเดียวเดะ
อืม
ใส่กะว่ามันแหลวมัน มันเหนียวพอแล้วก็หยุดเนาะแล้วก็เอาข้าวคั่วใส่ซอยหอมลง ผู้ใดอยากเฮ็ดนะพี่น้อง ซื้อปลา ปลาเพียงก็ได้บ่แม่
อืม
บ่ได้แต่ปลานิล ปลานิลได้อยู่
ได้เบิด
ได้ทุกได้ทุกปลาบ่
อืม
เฮ็ดได้ทุกปลาเนาะพี่น้อง
ได้ปลาปากปลานี่ปลาบ่ได้แต่ปลาคอ
เฮ็ดบ่ได้แต่ปลาข่อ
มันก่อยนั่น
แล้วก็มาแล่เอาแต่ซี้นมันพี่น้อง เอาก้างเอาเพียงมันออกแล้วก็พักๆๆๆมุนๆ
ลาบปลาตองแห้งแซ่บ
แล้วก็มาตำ
ตัวให้แต่รับเนี่ยในตัว
นี่
อยู่ตัวเคยจักโล
ใกล้แล้วพี่น้อง อ้าวพี่น้อง หลังจากที่ว่าป่นเรียบร้อยแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่คั่วแล้วก็ซอยหอมลง
ขัวผักหอมนี่ก็ผักหอมหั่นละซอยละ ก่อน ใส่ข้าวคั่วน้ำน้อยหนึ่งเฮาก่อนได้จังบัดสิลงจัง
นี่เนาะพี่น้อง
ผักหอมโห้ยทาง
เพื่อสิได้กิน เป็นชั่วโมง นี่โหหอมข้าวคั่วเลย
ผักหอมนี่
ซอยหอมใส่เด้อพี่น้อง
อืม จะกลัวเลยเจละมิได้ละมิ
เด้อแม่ หอมก็จนเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้อง
โย อยู่ทงหน้าเฮ้ยอันใดมันก็มีเบิดแหละ
อยู่ทุ่งนาแน่นี่ กินไปแล้วพี่น้องเอ้ย
คะแนนมีกินขัวอยู่ทงหน้านี่
แซ่บคือเก่า
คืออยู่บ้านอยู่เฮือนเด้อซอยแบบนี้อีกต่างหากเด้อ อืม
ใช่
ซอยมือซอยห้องใส่มือโล
ระวังนิ้วเด้อ นี่
มันมีเครื่องครบเปิดเคียงกับมันมี
อ้าว
อืม
ซอยใส่
อืม แต่ว่าโหลดนะ
อ่ะ
อืม อืม
อ้าวใส่
นี่ป้า คนบาน
คน
น้ำใส่ก่อนอย่างคน
อืมอ้าว
อย่างไปละ
นี่เนาะพี่น้อง
ที่แซ่บกว่าบาทนี้อะไรมัน
คำข้าวข้าวเหนียวตุ้ยมานี่ผู้ใดอยากกินสุกก็เอาไปคั่วก็ได้เนาะพี่น้องอันนี้คือว่าดิบเนาะพี่น้องเป็นของดิบ เนาะพี่น้องตักเด้อมาเนี่ย เรียบร้อยแล้วแม่ป๊อกว่ะ สนี่หิวข้าวแห้งแล้วเพราะว่าเพิ่นทันได้กินข้าวแต่เช้าเนาะพี่น้อง นี่ หน้าตามันก็แบบนี้
ขัวแนมน้ำน้ำได้นี่
คั่วแล้วแหล้วมันจะบ่กินดิบกะ
นี่
นี่เนาะพี่น้องอันนี้แม่นของดิบเนาะพี่น้อง มีปอกขัวน้ำส่วนนึง ข้าวเหนียวตุ๋ยแล้วเนาะพี่น้องมาเนี่ย นี่เนาะพี่น้องหน้าตาก็สิประมาณนี้ ของแกมีมะเขือแล้วก็มักลิ้นไหม้หรือว่าลิ้นฟ้าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ต้มหัวมันไว้สดเนาะพี่น้องอันนี้ก็ขัวแมงมันอาหารเด็ด หน่อย <laughs> ของดีมีหน่อยสิเพิ่นว่า เอาทางยายป๊อกขัวเนาะพี่น้อง
ทีมแบบว่าใช่
แม่ สุกแล้วบ่
งาม
เบิ่งดู
ทิป มันจะได้ตัดลายได้
ขัว
ขัวแล้วพี่น้อง
ผ่านแต่ไม่เฮาจัดเขาตรงนี้บ่ เฮาเอาตัวนี้มันชุดเชียงเลยจะบ่
แล้วแต่
มาแล้วเฮาจังแล้วเขาเอาขึ้น
อืม
เป็นอะไร
เอา
อืม
พ่อบอกเลยได้นี่ขัวมันก็เป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง
ที่
อืมอืมพอ นะ แต่เสียมันนี่นะ
เอาสนี่ลุยก่อนละเด้อ เป็นมือกล่องให้สุเพิ่นก่อนพี่น้อง
รสชาติเดียวเลยรสชาติมัน
เขานะค้นขึ้นเทิง
ได้เลยนะ
เป็นดาเข้ม
ต้องนัวอย่างเดียว
<laughs> นวลเลิก
ว่าพริกดิบมีอยู่หรอปะ
มีดตี้ห้ามเบิ่งโอ้ยของเด็ดนี่สนี่แกดู
พริกหาวครับไม่เป็นนิดนึง
ข้าวเมานะ
ฮะ
แกดูข้าวเมานะพี่น้องมียายป๊อกมุกข้าวเมามาเมื่อเช้าสุ
รู้ยะโนบมาพี่ข่าวแล้วท่าน
สุเพิ่นกินบ่ทันระเบิด
แกงยังอันนั้นน่ะ
สนี่ถ้ากินข้าวเช้าแต่เช้า
คือเห็นอันนั้นคือเห็นไข่มดแดง
บ้างมันได้บ่ฮอดเฮือนข่อยมันน่ะ
เขาก็เอาขึ้นกองไว้เทิงเนาะพี่น้อง
เอาเรื่องจะตายก่อน
อย่าพ้นตกห้าม
อยากตรงนี้มันเอาไป
พอเธอจะตาย
มุกข้าวเมาพี่น้องเบิ่งทั้งหลังดูหาซะนี่ไฟใหม่มียายป๊อกป้าไว้ มียายป๊อกพริกบ่ท่าน
อ่อนแท้
อันนี้เนาะพี่น้องอันนี้เป็น ลาบที่ขัวสุกแล้ว
เกี่ยวบ่ได้หยังคือเกี่ยว
ขัวแมงมัน
ไปแปลงอันนี้
ลาบดิบมี
เออสิมาลาบป้า
มะเขือมะแข้ง
มาเลย
มักลิ้นไหม้หรือว่าลิ้นฟ้าแล้วก็ต้มหัวมาเด้อพี่น้องมาเนี่ยจัมโบ้บ่กินสามจัมโบ้ผู้ไปนอนพักผ่อนอยู่เที่ยงบ่
เห็นน่ะ
เพิ่นบ่ทันระยะ
ปลามันบ่สุดเถอะยาก
อ่ะ เฮ้ย
เอาออกหน่อย
มีหม่ำพร้อมเนาะพี่น้อง นี่
เยอะอ่ะเด้อ
มัม
เสียบวงกันคือ
อาหารเกิดเด้อมื้อนี้มีแต่อาหารบ้านๆกินเลยกินเลยดังได้
ฮะ
อืม
อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ไปกินแหละมัม
โอเคเนาะพี่น้องเสร็จแล้วก็สิขึ้นกินข้าวเนาะสิได้จบคลิป
หวานเด้อ
ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสแลนเด้อบ๊ายบายสวัสดี